วันนี้ เราทำ พรมอเนกประสงค์เนาะ ถ้าจะทำ อันนี้มันก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะคะ เป็นหกเหลี่ยม แต่เราสามารถทำเป็นลายรูปดาวก็ได้นะคะ ถ้าทำเป็นรูปดาวก็คือเรา จะถักขึ้นมาให้มันได้7แถว แล้วเราก็จะทำลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำเป็นรูปดาวอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ทำได้ไปถึงนะ เราจะนับตรงนี้เนาะ 1 2 3 4 5 5แถวนะคะ เหลืออีก2แถว เราก็จะทำเป็น รูปดาวได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นรูปดาว เราก็จะถักขึ้นเป็น10แถวนะคะ แถวที่10ก็จะเป็นการเก็บงาน แถวที่ 11นะคะ เก็บงาน คือเราก็จะถักให้เป็นลวดลาย สีออกมา ให้มันสวยงามนะคะ เก๋ไก๋นะคะ บางทีเนาะสีที่เราได้มาเราสั่งมามันก็จะได้ไม่ถูกต้อง <laughs> ไม่ได้ไม่ตามที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวสีดำเยอะ เราก็จะเอาไปย้อมเอานะคะ อันนี้ก็ย้อมนะคะ เราก็ย้อมสีม่วง มีย้อมสีม่วง สีส้ม สีเขียว สีเหลือง สีอะไรเงี้ย แล้วแต่เราชอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำให้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเลยเวลาไป คุยมากก็ ทำให้เสียเวลาเนาะ นี่นะคะก็คือช่องละ1เส้นนะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สองแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีเทาเนาะ เราใช้2สีนะคะ แถวสีที่3เราก็จะเป็นขั้นกันเอาสีม่วงนะคะ มาขั้น เราก็ใช้สีเทากับสีดำนะคะ มันก็จะดูสวยมากเลยนะคะ พอถักเสร็จแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะ ใช้ทนทานมากเลยนะคะเนี่ย ใช้จนลืมเลย แล้วก็ซักเครื่องได้นะคะ ไม่หลุดนะคะ ซักได้เก๋ใช้ได้นานมากเลยค่ะ ทำจากห่วงถุงเท้านะคะ พอมาถึงตรงนี้เนาะ เราก็จะใส่ อ๋อ เหลืออีกช่องหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้เราจะเอาขั้นไว้นะคะ ว่าเพราะว่าเราจะนับง่ายนะคะ เนาะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ก็เป็นแถวที่7นะคะเนี่ย เป็นแถวที่7 เราก็อยากจะทำเป็นรูปดาวเนาะทำเป็นรูปดาวมันก็สวยมาก ตรงนี้เราก็จะใส่สองเส้นนะคะ ในช่องเดียวกันนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนาะสีม่วงเนาะตัวนี้มันจะเป็นตัวคั่นมันนะ จะเรียงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สองเส้นคั่นเข้าไป ทีนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว ทำไมอันนี้มันได้เจ็ด เราน่าจะถักผิดแล้วล่ะ ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้มันน่าจะเกินละ <laughs> โอเคเรารื้อใหม่ได้นะคะ รื้อใหม่ได้ เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันเพื่อนเพื่อนมันเพิ่งจะได้ห้าแถวหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้มันจะต้องเป็นหกเนาะแต่ว่าเราทำมามันกลายเป็นเจ็ดได้ไงเดี๋ยว เราทำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันก็จะกลายเป็นเจ็ดค่อยรื้อใหม่แล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ